าวนะ เปรี้ยวแบบแปลกๆ เอ้ย ไอ้เปรี้ยว เปรี้ยวพัดเยิน เฮ้ยบวย เดี๋ยวมองเห็นรู้สึกว่าเป็นมะไฟ ไปดูกัน มะไฟ มะไฟมะไฟป่าพี่น้อง ลูกเต็มต้นหัวแดงจึงครึ่งอยู่โอ้ย แล้วสิพาไปดู ไอ้สม หมากยังบ่ แต่ว่าหมากไฟก็ล้นเต็มต้นเลยล่ะ นะครับ ล้นเต็มเลยนี่ เต็มถนนเลยนี่ หมากไฟเลือดๆ ไปสม จะมองเห็นเป็นหมากไฟเอาเสียวกินอย่างไรเนาะบาด โอ้ย นี่ครับ มะไฟ ลูกเต็มต้นแต่ว่าขึ้นจังไรล่ะ สูงครับ เออ งานนี้อด <laughs> ลูกนี่เต็มต้นนะครับลูกเต็มโคนเลยเนี่ย ไม่ใช่หมากไฟนะครับ มะไฟ มะไฟป่า แต่ก็เอากินไม่ได้เพราะว่าต้นสูง โอ้ยเสียดาย นี่ เอ่ออะไรเงี้ยคล้ายๆ เพิ่นสร้างใหม่นะครับ ไปแล้วกินบ่ได้ ขึ้นก็บ่ได้อีกนะครับ ช่องทางเดินป่าเออเรามีช่องทางเดินป่าด้วยเนี่ย ช่องทางเดินป่า แต่ไม่มีเพื่อนของผมไม่เดิน ถ้ามีเพื่อนนู่นแหละค่อยคิดว่าจะเดิน เดินด้วยกัน ต้องมีคู่ เดินป่าเนาะ ไปดีกว่าครับทำงานเข้างาน เข้างานเหมือนเดิม แต่ลูกที่เห็นเห็นเนี่ยมันลูกอะไรนะผมไม่รู้จักนะ ใครรู้จักพิมพ์บอกดอน <coughs> เปรี้ยวจัดมากนะครับเปรี้ยวเปรี้ยวแบบอร่อยอร่อย เปรี้ยวค่อนข้างจัดนะเนี่ยผมเก็บมาไว้อยู่หน้ารถนี่ลูกหนึ่งนะครับลูกเล็กเนาะ ลูกเล็กที่เก็บมาเนี่ยเออเปรี้ยวจัดเลยเนี่ย เป็นกลีบเป็นกลีบอยู่เด้อไม่รู้ลูกอะไร ชิมดูแล้วเปรี้ยว สวัสดีครับ